ยาโคบและเอซาว อิสอัคเป็นบุตรชายของอับราฮัมและซารา ซึ่งพระเจ้าทรงนำจากบ้านในวัยเด็กของเขาไปยังดินแดนคานาอัน อิสอัคเกิดเมื่อพ่อแม่ของเขาอายุค่อนข้างมากแล้ว ซาราแม่ของเขาเสียชีวิตเมื่อเธออายุ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปี หลังจากนั้นอับราฮัมบิดาของอิสอัคให้เขาแต่งงานกับหญิงสาวจากครอบครัวของอับราฮัม เธอชื่อว่าเรเบคา อิสอัครักเธอมาก หลังจากนั้นไม่นาน อิสอัคและเรเบคาก็มีลูก พวกเขามีลูกชายสองคน ซึ่งเป็นฝาแฝดกัน คนหนึ่งชื่อยาโคบ และอีกคนหนึ่งชื่อเอซาว เมื่อพวกเขาโตขึ้น เอซาวก็กลายเป็นนักล่าสัตว์ที่เก่งกาจ และเพลิดเพลินกับกิจกรรมกลางแจ้ง ยาโคบเป็นคนเงียบๆ เขาชอบอยู่กับบ้าน อิสอัคผู้เป็นบิดารักเอซาวมาก เพราะเอซาวชอบล่าสัตว์และหาเนื้อให้ครอบครัวกิน ส่วนเรเบคารักยาโคบ วันหนึ่ง ยาโคบกำลังต้มเนื้ออยู่ เอซาวกลับมาจากข้างนอกและเขาหิวมาก เขาจึงบอกกับน้องชายว่า ขอเนื้อนั่นให้ฉันกินหน่อย เขาขอยาโคบน้องชายของเขา ยาโคบตอบว่า ฉันจะให้เนื้อนี้กับพี่ ถ้าพี่ให้พรสิทธิบุตรหัวปีแก่ฉัน เอซาวไม่สนใจพรของตนเอง เขาคือคนที่พ่อจะให้พรในฐานะบุตรหัวปลี เขาหิวมากจึงตอบว่า ข้าหิวจะตายอยู่แล้ว สิทธิบิดบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ข้า เอซาวจึงสละสิทธินั้นให้แก่ยาโคบและรับประทานอาหารของเขา หลังจากนั้นไม่นาน อิสอัคอายุมากแล้วและสายตาของเขาก็มองไม่เห็น เขาต้องการให้พรแก่เอซาว เขาพูดกับเอซาวว่า จัดอาหารที่พ่อชอบมากที่สุดให้พ่อ จากนั้นพ่อจะให้พรแก่เจ้า ก่อนที่พ่อจะตาย เอซาวออกไปล่าสัตว์ เพื่อเตรียมอาหารให้แก่พ่อของเขา ฝ่ายเรเบคาได้ยินการสนทนาระหว่างอิสอัคกับเอซาว เธอไม่ต้องการให้เอซาวได้รับพระพรนั้น เธอต้องการให้ยาโคบได้รับพรนั้น เธอบอกให้ยาโคบหาหนังสัตว์มาสวม เพราะพี่ชายของเขาเป็นคนที่มีขนดก ยาโคบจำเป็นต้องพูดโน้มน้าวพ่อของตนว่าเขาคือเอซาว เรเบคาเตรียมอาหารมื้อใหญ่ เพื่อที่ยาโคบจะได้นำไปให้พ่อของเขา ยาโคบโกหกและบอกพ่อว่า พ่อฉันคือเอซาว ที่นี่ ฉันมาที่นี่เพื่อขอพรจากพ่อ อิสอัคก็ไม่แน่ใจว่านี่คือเอซาว เพราะเขามองเห็นได้ไม่ชัดนัก อย่างไรก็ตาม อิสอัครู้สึกว่ามือของยาโคบมีขนดก เขาจึงเชื่อมั่นว่าคนนี้คือเอซาว เขากินอาหารมื้อพิเศษที่เรเบคาเตรียมไว้อย่างลับๆ ดังนั้น อิสอัคจึงให้พรแก่ยาโคบ เขากล่าวว่า ลูกได้รับพรจากพระเจ้า ขอพระเจ้าประทานอาหารจากแผ่นดินโลก ขอให้ผู้คนรับใช้ลูก และประเทศชาติให้เกียรติลูก ลูกจะเป็นเจ้านายของพี่น้องของลูก คนที่กล่าวร้ายลูก เขาก็จะถูกกล่าวร้ายด้วย ผู้ที่อวยพรลูก เขาก็จะได้รับพรด้วย หลังจากที่อิสอัคอวยพรลูกชายของเขาคือยาโคบแล้ว เอซาวก็กลับจากการล่าสัตว์และเตรียมอาหารมื้อใหญ่ให้พ่อของเขา เขาพูดกับอิสอัคว่า พ่อฉันมาที่นี่เพื่อขอพร อิสอัคเสียใจมากและโกรธมากที่ยาโคบหลอกลวงเขา เขาร้องไห้ขณะที่บอกเอซาวว่า ตอนนี้พ่ออวยพรลูกไม่ได้ พ่อได้ให้พรนั้นกับยาโคบไปแล้ว เอซาวคิดในใจว่าเขาจะฆ่าน้องชายของเขา แล้วเรเบคาบอกยาโคบว่า ออกจากแผ่นดินนี้ไปบ้านของลาบันน้องชายของแม่ อยู่กับเขาจนกว่าพี่ชายของเจ้าจะหายโกรธ เราจะเห็นได้ว่ายาโคบโกหกอิสอัค แต่เขายังคงได้รับพรอันยิ่งใหญ่จากพ่อของเขา อย่างไรก็ตาม พระเจ้าทรงจัดเตรียมชีวิตที่พิเศษนี้ไว้สำหรับยาโคบแล้ว นี่เป็นแผนการที่พระเจ้าทรงนำมาโดยตลอด
สวัสดีครับทุกคน ถ้าคุณสนใจทำงานฝีมือกระดาษหรือระบายสี มีลิงก์ฟรีใต้วิดีโอนี้ครับ ถ้าคุณเป็นครูระวี หรือสอนเด็ก มีลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ ติดตาม ขอบคุณครับ